สวัสดีครับ ผมเนนะครับ วันนี้ผมมา ทำคลิปสอนวิธีการใช้ reel ครับ แล้วก็จะแนะนำ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ reel เบื้องต้นแล้วการบำรุงรักษาด้วยนะครับสาเหตุที่ผมเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกในการทำคลิปแรกของผมเนี่ยก็คือ ผมเห็นว่าหลายๆคน ออชอบทำ reel หลุดในน้ำ ไม่ว่าจะเป็นก่อนตอนก่อนยิง เอส เอ็ม บี ตอนเก็บเก็บไม่ดีแล้วมันหลุดออกมาแล้วก็ต้องเป็นภาระมาในการในช่วยเก็บกันแล้วผมก็เลยอยากแนะนำเรื่องการใช้ reel อย่างปลอดภัยเนี่ยครับ ให้กับนักดำน้ำทุกคนในประเทศไทยนะครับเอ่อความรู้อันนี้ผมได้มาจากครูปอนะครับที่สอนผมตั้งแต่ reel อันนี้ผมใช้มาตั้งแต่ผมเรียนเคเว่น จนกระทั่งผมจบ Full Cave ผมก็ยังใช้ reel อันนี้อยู่ครับ เอ่อวิวัฒนาการของมันเนี่ยครับก็คือ อย่างแรก เห็นสีไหมครับ reel ทั่วไปจะเป็นสีขาวครับ อันนี้ เราเราเรียกสีแบบนี้ว่าเป็น High Visibility Reel นะครับก็คือมันทำให้เห็นชัดขึ้นในน้ำมีทั้งสีส้มสีเหลือง หรือ บางที่เริ่มใช้แล้วนะครับผมสั่งเข้ามายังไม่ได้ก็คือมันเป็นสายเรืองแสงครับเหมาะสำหรับการใช้ในถ้ำเวลาเอาไฟฉายส่องมาเนี่ยเราเห็นสายเป็นเส้นเลย โอเคครับ เอ่อทีนี้เคลียร์ของเรียบร้อยเอาเหลือเฉพาะที่จำเป็นแล้วครับ ทีนี้ เวลาเราเลือกซื้อ reel ในประเทศไทยเนี่ยครับ เราควรจะเลือกความยาวเท่าไหร่ดีการดำน้ำแบบ Open Water ครับควรใช้ reel ที่มีขนาดยาว ยี่สิบเอ็ด เมตรขึ้นไป ถ้าดำไม่ลึกนะครับอย่างผมดำค่อนข้างลึกก็ อาจจะใช้ reel ที่มีความยาวมากกว่านั้นนะผมจะใช้ reel ที่เป็น reel ของ Size Safety Reel ครับผมจะใช้ที่ความยาว สามสิบเก้า เมตรตลอดอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ลงน้ำนานแล้วครับสนิมกินแล้วครับ มีสองไซส์นะครับก็คือไซส์อย่างแรกก็คืออย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด เมตรกับอย่างน้อย สามสิบเก้า เมตรครับในการลงน้ำในการใช้ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามทีนี้ถามว่าระหว่างสแตนเลสกับ พลาสติกผมเลือก ใช้งานพลาสติกครับเพราะว่าเวลาที่สมมติว่าทำ reel หลุดมือเนี่ยครับทำ reel หลุดมือ มันจะยังเป็น neutral อยู่เล็กๆมันไม่ใช่แบบ ถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยผมเคยทำหลุดมือเนี่ยมันก็จะลูดลงไปเลยหมดม้วนแล้วก็นั่ง นั่ง พันเก็บกันใหม่ พูดถึง reel ต่อเนี่ยอุปกรณ์ที่มันมาคู่กับ reel ต้องมีคู่กันเสมอครับ เอ่อมี reel ต้องมีอะไรบ้างเอ่อมี reel ไม่มี snap ได้ไหม ครับผมสามารถมี reel ไม่มี snap ได้แต่ไม่รู้จะเก็บยังไงนอกจากใส่กระเป๋ากางเกงครับ แต่เอ่อมี reel ต้องมี boat snap นะครับ boat snap แปลว่า snap ที่มี สำหรับ finger reel นะครับจะต้องมี boat snap ก็คือมี ตัว ตัวล็อกนะครับสองด้าน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อมีอุปกรณ์อะไรก็ตามที่ใช้ เกี่ยวกับเชือกเนี่ยครับ มันมีโอกาสที่จะติด พันตัวเราได้เนี่ย เราจะมีอุปกรณ์เราเรียกว่าเป็น cutting device หรือว่า มีดนะครับ ในการ ที่สามารถตัด เชือก ที่มันมีโอกาสที่จะพันตัวเรา แต่ผมเลิกใช้มีดอันนี้นานแล้วครับ ผมใช้ อุปกรณ์ ที่เรียกว่า Easy Cut มัน มันใช้สำหรับฟันเชือกครับ มันง่ายกว่า ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สมมุติว่ามันพัน มันพันขาผมเนี่ย ผมก็แค่เอามีดใส่ ตัด มันก็จะขาดแล้ว มัน work กว่าการที่เอามีดมานั่งไถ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  เวลาครับครั้ง เวลา เวลาที่มัน จำเป็นจริงๆมันไม่ทันครับ ครับ ทีนี้ cutting device อยู่ตรงไหนดี ก็ cutting device ควรอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เอ่อ สำหรับ ไดร์คอมพิวเตอร์ผมเนี่ย ผมจะมี cutting device อยู่หนึ่งอันเลยครับ ผมใส่ไดร์คอม ด้านข้อมือ ข้อมือซ้ายครับ อันนี้เป็นอัน secondary ของผม ผมก็หยิบ cutting device แล้วดึง ออกมา ก็พร้อมตัดได้ทุกอย่าง กรณีพันตัวผมก็ไม่กลัวอะไร ผมก็ หยิบออกมาอันที่ใกล้ที่สุด ครับ มีอีกครับ ผมไม่ได้มี cutting device อันเดียวครับ ผม ดำน้ำแบบถ้ำเนี่ยควรจะต้องมี cutting device อย่างน้อยสองอัน ผมมีอีกอันหนึ่งก็คือผมจะเอาไว้ตรงบริเวณหน้าอก ที่ chest เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ ผมติดไว้ตรงนี้ครับ นะครับ ถ้ามือเราติด เชือกพันเนี่ย เราก็ยังสามารถดึงที่หน้าอกขึ้นมา แล้วก็ เอาไปฟันได้อีก กับการที่เรา เหน็บมีดไว้ตรงขา ถ้ามันพันขา ก็ลำบากครับ เรา มีดเนี่ยมันเอาออกยากกว่าด้วย แล้วก็มีดมันไม่สามารถตัดด้วยมือเดียวได้ เออ ตัว Easy Cut เนี่ยสามารถตัดด้วยมือเดียวได้ครับ ง่ายกว่า ครับ มาถึง เรื่องสำคัญนะครับ ก็คือวิธีการเก็บ reel นะครับ ซื้อ reel ใหม่มา แกะถุงครับ บางคนก็ เขาให้มายังไงก็ใช้เลยใช่ไหมครับ reel ใหม่ๆมาเนี่ยครับ อันนี้แกะถุงกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เขาก็จะทำลูปมาอย่างนี้ แล้วก็พันมาครับ เสร็จแล้วเราก็มาหารูในการพันครับ แล้วก็เก็บลงไป ซึ่งเชือกใหม่นี่ อ่ะ เจอแล้ว ใส่ได้แล้ว สมมุติว่าใส่ได้แล้วกัน โอเค ใส่ได้แล้วครับ แล้วคลิปหล่อๆ เท่ๆ Reel ใหม่แล้ว สิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นครับ ผมเห็นประจำครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันหลุดออกมาครับ หลุดอีก โอเค อันนี้คืออย่างแรกที่ผมเห็นนะ ผมทำให้ดูก่อนว่าผมเห็นอะไรตลอด อันที่สองนะครับ ดูดีนะครับ อ่า สมมุติว่าเชือกไม่แตกแล้ว ดูดีนะครับ ถ้าเกิดคลิปท่านี้ มันมีโอกาสที่จะเกิดอย่างนี้ขึ้นครับ ดูนะครับ หลุดครับ หลุดครับ Snap อาจจะยังอยู่ที่ D-ring ของคุณครับ แต่ Reel ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นตลอดเลยผมทำคลิปนี้มานะ <laughs> ผมเห็นแล้วก็เสียดายตังค์ครับ โอเค สำหรับ Reel ใหม่ที่ได้มาเนี่ยครับ เอ่อ อย่างแรกเลยคือเชือกมันเต็มเกินไปครับ อย่างงกครับ มันจะทำให้ Reel หายครับ ส่วนใหญ่แล้วผมได้มาผมก็จะเอาออกครับ โอเค ตัดทิ้งไปบ้างครับ มันเยอะเกินไปจริงๆครับ มันทำให้แตกครับ โอเค หลังจากที่เราตัดสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ เราจะทำลูปครับที่ปลายเชือกครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ใช้งานอื่นๆ ไม่ใช่มัน spool มัน เอ่อ finger reel มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับติดไว้กับ เอส เอ็ม บี อย่างเดียว ถ้าเกิดคุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็ตามสะดวกครับ มันสามารถใช้งานอย่างอื่นได้ด้วยครับ เราทำปมครับหนึ่งปมมัดให้มันเป็นลูปใหญ่ๆหนึ่งลูป เงื่อนอะไรก็ได้ครับตามสะดวกขอให้มันไม่เลื่อน และไม่หลุด ผมทำลูปเสร็จแล้วหนึ่งลูปครับ เก็บเลยแบบ ดี เอ็ม ดี ไหม ไม่ดีครับ เอ่อ ผมจะทำลูปที่ปลายอีกอันหนึ่งครับ ทีนี้ลูปเนี้ยใหญ่แค่ไหนถึงจะพอดีครับ ใหญ่เท่าที่สามารถเอาลอดสำหรับลูปนะครับ มันควรจะต้องใหญ่เท่ากับตัวมันเองครับ เพื่อลอดตัวมันเองได้ ทีนี้ใช้ทำอะไรครับลูปนี้ ยกตัวอย่างเอา เอส เอ็ม บี มา เอส เอ็ม บี ครับ หลายคนชอบนะฮะ ใช้ Snap คิดกับไอ้นี่ คิดกับไอ้นี่ แห้งตลกครับ ผู้มีอารยธรรมเขาทำกันแบบนี้ครับ ลูปที่เราทำเนี่ยครับร้อยครับ ร้อยตัวมันครับ ให้ตายมันก็ไม่ขาดครับแล้วมันก็ไม่หลุดครับ ยกเว้นเพื่อนตัดครับ มันไม่หลุดจริงๆนะครับ ทีนี้ไอ้ห่วงเล็กๆจำได้ไหมครับที่ตอน end loop เนี่ย เราใช้สำหรับในการปลดครับให้มันปลดง่ายขึ้น ข้ามการใช้ เอ เอ็ม บี ก่อนไม่ได้สอนใช้ เอ เอ็ม บี ครับ ทีนี้ หลังจากที่เราทำลูปใหญ่หนึ่งอันเล็กหนึ่งอันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกับมัน มันมันก็ยังคลิปไม่ได้นะมันยังแน่นๆอยู่ครับวิธีการก็คือผมจะดึงเชือกออกครับ ดึงออกมาแป๊บหนึ่งให้ให้เห็นรู แล้ว ครับ เริ่มเห็นรูเลยใช่ไหมครับผมทำอย่างนี้ครับ ผมจะพันเชือกด้านหนึ่งให้เต็มครับ มาถึงครึ่งกลาง แล้วเหลืออีกด้านหนึ่งไว้ครับ โอเคครับ เห็นรูด้านหนึ่งเต็มนะครับ อีกด้านหนึ่งมีรูนะครับ เพื่อจะได้เก็บง่ายๆครับทีนี้ เห็นสายนี้ไหมครับ เราควรจะ สามารถ เอ่อเห็นปมสุดท้ายไหมครับ เห็นสายนะครับ เราจะ เก็บเชือกโดยการที่ ให้เลยปมไปนะครับให้ปมเลยไปเสร็จแล้วเห็นรูไหมครับ ให้เหลือเชือกตรงนี้ครับประมาณ ประมาณความสองเท่าของความยาวคลิป คลิปผมยาวเท่านี้ ประมาณสองเท่าของความยาวคลิป แล้วก็ต้องเลยปมอันนี้แล้วนะครับเลยปมอันที่เป็นเชือกเส้นเดียวนะให้เป็นเชือกสองเส้นนะครับ แล้วสอดเข้าไปในรูครับ แล้วก็ ดึงมันขึ้นมาครับ อ่ะสำหรับคนที่ไม่มี boat snap เนี่ยคุณเก็บได้แล้ว เก็บใส่ของกางเกง สำหรับคนที่มี boat snap ครับ เก็บยังไงดี ถ้าเก็บแบบเดิม คลิปรูนี้ สมมุตินะแบบเดิมมันก็จะมีโอกาสหลุด ทีนี้ สาเหตุที่เราเอามุดรูตรงนี้ครับ เอ่อ หนึ่งเลยนะครับแรงโน้มถ่วงครับ ถ้าเราไม่มุดรูเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมี โอกาสที่เชือกจะแตกหลุดออกจากรูใช่ไหมครับ หลุดหลุดออกจาก finger reel ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเชือก ใส่เข้าไปใน รูด้านข้างเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แรงโน้มถ่วงมันจะช่วยให้ แรงโน้มถ่วงมันจะช่วยให้ เชือกใน reel แน่นอยู่เสมอครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ที่ใช้แบบนี้ ต่อมาครับ ถ้าคลิปแบบเดิมมันก็มีโอกาสหลุดแล้วก็ reel หายไปครับ ดูนะครับ ผมใช้คลิปด้านหนึ่งคลิปที่ห่วงเล็ก แล้วพันที่ตัวคลิปครับ แล้วก็จบที่คลิปอีกด้านหนึ่งครับ เป็นแบบนี้ครับ ผมไม่ไม่คลิปกับตัวมันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคลิปกับตัวมันนะครับ มันมีโอกาสที่จะหลุดแบบที่ทำให้ดูแล้ว ผมไม่คลิปกับตัวมัน สมมุติครับ มันหลุดครับ มันหลุดออกจากไอ้ที่เราพันๆไว้ เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ยังอยู่ครับ spool มันก็ยังอยู่กับด้านบนอีกอันเป็น double safe นะครับ ครับ ต่อไปคือเมื่อเราใช้ reel มาแล้วเนี่ยครับ มันเราจะต้องบำรุงรักษามันนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัว Boat Snap เนี่ยครับ มันชอบ คือไอ้ตัวมันนะครับ เป็นสแตนเลสก็จริงครับ แต่ไอ้ข้างในครับ สปริงข้างในเนี่ย ไม่ชอบเป็นสนิมครับ ถ้าเกิดใช้กับน้ำเค็มก็ควรจะล้างหน่อยนะครับ หรือถ้ารู้ว่ามันจะเป็นก็โซเน็กฉีดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เป็นเพราะยี่ห้อดีหน่อย ยี่ห้อดีหน่อยนะครับ มันก็จะไม่เป็นสนิม มันก็ยังนิ่มๆอยู่ครับ ทีนี้ตัว spool เองเนี่ยมันก็พลาสติกธรรมดาล้างน้ำมันก็ออกครับ แต่ทีนี้ที่เราจะต้องทำตลอดกับมันเนี่ย ทุกครั้งที่ก่อนจะดำน้ำใหม่ หรือจะใช้ spool เนี่ย ผมชอบทำอย่างนี้ครับ หรือว่าหนึ่งทริปเนี่ยออกไปออกทะเลหนึ่งครั้งเนี่ย สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมจะเอาเชือกออกจาก spool ครับ เพราะว่าเชือกเนี่ย เวลาที่มันอยู่ใน spool นานๆครับ มันตีเกลียวครับ มันชอบตีเกลียวครับ เพราะว่ามันแห้งมากๆเนี่ยมันจะตีเกลียวเวลาเราใช้มันก็ใช้งานยาก แล้วก็ทำให้ไอตัวอายุเชือกครับ เชือกมันจะตีคลายเกลียวออกมา แล้วทำให้อายุเชือกมัน เอ่อ ลดอายุการใช้งานของเชือกลง ทำให้เชือกเราไม่แข็งแรงครับ มันตีเกลียว ก็ ก็เอาออกมาคลี่แล้วก็พันใหม่ครับ ถ้าเกิดทำกับน้ำจะดีมากนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะช่วยให้เชือกให้ตัวมากขึ้นอีก อันนี้ไม่ ไม่ ผมไม่ได้ลงน้ำมาสองเดือนแล้วครับ ก็เลยเป็นเกลียวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เกลียว อ่า โอ้เยอะ พันมากเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะ เชือกผมจะมีปมเห็นไหมครับ มีปมหนึ่งปม มีปมหนึ่งปม ผมจะทำ ครับ มีปมอยู่ตลอด ทุกๆหนึ่งเมตร ผมจะมีปมหนึ่งปมครับ แล้วก็อาจจะมีสองปม เดี๋ยวก็หนึ่งปม เดี๋ยวก็สองปม มันคืออะไร คือ สำหรับเชือกของผมเนี่ยครับ ผมใช้ในการทำเป็น safety Reel ด้วย ผมสามารถทำปม ไว้สำหรับบอกระยะได้ ทุกๆห้าเมตรผมมีปมหนึ่งปม อ่า ไม่ใช่หนึ่งปม ผมทำปมผมเป็นเลขฐานสอง มันจะสามารถบอกได้ ถ้าเกิดผมเอามือหลับตาเอามือลูดเชือกไปเนี่ย ผมจะบอกได้ว่าเชือกตรงนี้อีกกี่เมตรถึง ถึง ถึงต้น ต้นทางของเชือก ก็อยู่ที่วิธีการประยุกต์การใช้งานครับ ผมถนัดแบบนี้ ครับ โอเค เก็บ ครับ ทุกอุปกรณ์จะต้องมีการฝึกการใช้งานครับ เอ่อ อย่างวิธีที่ผมแนะนำไปเนี่ย ก็ สามารถนำกลับไปฝึกใช้กับตัวเองได้นะครับ ผมก็ ว่างๆผมก็ฝึกเล่นนะครับ หมายถึงถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆนะ ก็คือฝึก ฝึกยังไงกับตัว นี้ดี ก็ยกตัวอย่างเช่น ก็คือการฝึกการถอดออกมาให้ไวๆ ครับ ปลดแล้ว ปลด ออกมาจากสปูลที่พร้อมใช้งานให้ไวที่สุด ครับ ใช้งานได้แล้ว ครับ การฝึกเก็บ ปลายหลุดทำยังไง ถ้าเรามัดไม่ดีมันก็จะหลุดครับ ผมก็ ทำลูปได้โดยรวดเร็ว เก็บเข้าไป โอเค คลิปเข้าไปในห่วงพัน ก็ทำจนมันเป็น เอ่อ muscle memory ครับ ทำให้มันจำอยู่ในนั้นครับ เป็นกล้ามเนื้ออัตโนมัติของคุณเลย ครับ ลองทำให้ ก็คือสุดท้ายแล้วจะทำเป็นยังไง ก็คือสุดท้ายแล้วคุณสามารถ ไม่มองครับ อ่ะ ตาก็ได้ สมมติว่ามืดมากมองไม่เห็น ไฟฉายดับ คุณก็สามารถใช้ริวนี้ได้ เก็บครับ เก็บ เก็บยังไงดี ปมใส่ จับห่วงพัน คลิปเก็บ โอเคไหมครับ ครับ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับ ถ้ามีวิธีอื่นช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เอามาประยุกต์ใช้กับของผม ถ้า มันดีผมก็จะเอามาแนะนำเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณและอยากให้ ผมทำคลิปสอนเรื่องอะไรในคลิปหน้าก็ ลอง Facebook มาบอกนะครับ ขอบคุณครับ